สุขสันต์วันสงกรานต์พี่น้องจ๋าไปเที่ยวไสน้อพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อจ๋าไปเที่ยวไปเลาะก็ให้ ระมัดระวังเวลาการขับขี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แพทสิพามากิน ส้มงัวพี่น้องจ๋าส้มงัวยักษ์เบิ่งดูพี่น้องจ๋า กับหม่ำยักษ์ พี่น้องบักพริกอิหยังใส่มาเต็มเลยพี่น้องจ๋าส้มงัวนี่ไปเอ่อ ส่องอันหากินหาเลาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้กิน โอ้ย ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากสั่งซื้อเพิ่นก็ อั่นทักไปหาเพิ่นเลยจ้าพี่น้องจ๋าหากินหาเลาะส่องเพิ่นพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ส้มงัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง ปกตินี่อ่า โอ้ ปกตินี่สิอ่า เบิ่ง ป๊าดโถ ตองมี ตองนี่มี หน่อยๆหนึ่งพี่น้องจ๋าตองเบิ่งดู มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มาผ่าเลยพี่น้องจ๋า หม่ำยักษ์คือกันล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งแหน่ อื้อหือ ใส่จั่งซี้บ่พี่น้อง หม่ำยักษ์ อื้อ หือ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ปกตินี่ กินดิบก็ได้เด้พี่น้อง แต่ว่าแพทบ่ แพทบ่มักกินดิบ ของเพิ่นนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้พักผ่อนพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ พี่น้องอันใหญ่แรง นี่โรยลงไปนี่พี่น้องจ๋านี่บักพริกนี่ อืม อืม อันใหญ่แรงหอมหอมหือหิวข้าวแล้วพี่น้องจ๋ามา มากินกับข้าวร้อนร้อนข้าวก็นึ่งมาใหม่ๆเลยเด้อพี่น้อง หิวข้าว บ่ไหวพี่น้องจ๋ามื้อนี้โอ้ยมื้อวานนี่ไปเบิดมื้อเบิดวัน ป๊าดโถเป็นตาแซ่บแรงพี่น้อง สมกับหม่ำยักษ์อีหลีเด้อพี่น้องจ๋า อื้อหือ อื้อ สุดยอด ร้อนก็ร้อน เดี๋ยวนี้บ่ายสามบ่ายสี่แล้วพี่น้อง นอน หาก็ได้ลุกมากินข้าวเนี่ย เลาะเที่ยวเก่ง อืม อื้อหือ ส้มงัวยักษ์ อืมพี่น้องแซ่บ อืม แซ่บ บ้านเพิ่นน่ะ มีเขียงเนื้อเด้อพี่น้องเพิ่นบอกให้แพทไปเล่นนำอยู่ ถ้าตอนมีโอกาสแพทสิไปเล่นนำเด้อจ้ะ อืม อืมสุดยอดเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่พริกนี่ อืม อืม คุ้มแรงพี่น้อง เพิ่นใส่แบบจัดเต็มเลยจั่งซี้ อืม หิวข้าวพี่น้อง ตื่นมา ไปไสบ่ได้นำหมู่เลยมื้อนี้ เล่นน้ำมาไข้แตกยังว่าโอ้ย อือหือ ส้มเพิ่นแซ่บอีหลี เขาไปหาซื้อโลดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายพี่น้อง ส่องหากินหาเลาะ อืม แพทกินเบิดอันนึงแล้วเด้อเพิ่นจะมาให้สองอัน อืมแซ่บพี่น้อง อืม เบิ่งเนี่ย หม่ำอีหลี ฮ้อน อืม อืม ขืนดัง แซ่บพี่น้องเอ้ย นอนตื่นมาก็หิวข้าว หิวน้ำ มื้อนี้ก็สิบสี่แล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็สิบห้า เลาะคือเก่า ยามเลาะเลาะโลดพี่น้องจ๋ายามเที่ยวเที่ยวโลด อืม เบิ่งไง อืม แซ่บ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องจ๋าเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ว่าก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะเด้อจ้าสวัสดีจ้า